ในช่วงเวลาที่แทบไม่มีใครคาดคิด วงการปิงปองเยาวชนโลกต้องสั่นสะเทือน เมื่อทีมชาติไทยสร้างเหตุการณ์สุดประวัติศาสตร์ด้วยการล้มยักษ์ใหญ่อย่างจีนลงอย่างเหลือเชื่อในศึกชิงแชมป์เยาวชนโลก การแข่งขันที่ทั่วทั้งเอเชียรวมถึงยุโรปต่างจับตามอง เพราะจีนถือเป็นขุมพลังที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย ทั้งเรื่องระบบการฝึกซ้อมที่เข้มข้น นักกีฬาที่ขึ้นชื่อว่าเร็วแม่นยำดุดันแอละเล่นด้วยความมั่นใจระดับแชมป์โลก ทว่าในค่ำคืนแห่งชะตากรรมครั้งนั้น ทีมไทยกลับเป็นฝ่ายยึดคอร์ตและหัวใจของคนดูทั่วโลกเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่นาทีแรกที่เกมเริ่มต้นเสียงเชียร์ของแฟนชาติต่างๆในสนามเหมือนจะแผ่วลงเพราะทุกคนกำลังจ้องดูว่า เด็กไทยจะรับมือกับพายุลูกยักษ์จากจีนได้อย่างไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในโต๊ะปิงปองวันนั้นไม่ใช่เพียงการเล่นที่เหนือกว่ามาตรฐานทั่วไป แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความนิ่ง ความเร็วความกล้าและจิตใจที่ใหญ่กว่าร่างกายหลายเท่า เด็กไทยของเราลงสนามด้วยสายตาที่มุ่งมั่น เปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นเหมือนรู้ว่าเวลานี้คือเวลาของพวกเขา เซตแรกจีนพยายามรุกตั้งแต่ต้นเกมเหมือนต้องการปิดจบให้เร็วตามสไตล์ แต่ไทยกลับตั้งรับได้อย่างเหนือความคาดหมาย ลูกสปินที่ไทยตีโต้ใส่จีนทำเอาคู่แข่งชะงักหลายครั้ง จังหวะเบรกสั้นๆรวมไปถึงลูกตบเฉียงที่หักมุมจนคนดูในสนามต้องร้องอู้ ตามอย่างพร้อมเพรียง นักวิเคราะห์จากหลายชาติเริ่มมองหน้ากัน เพราะไม่คิดว่าเด็กไทยจะยืนระยะกับจีนได้ดีขนาดนี้ จนเมื่อแต้มขึ้นสู่ช่วงสำคัญเสียงนับแต้มดังขึ้นทีละหนึ่งเหมือนกำลังนับถอยหลังชะตากรรมของทีมจีน แต่วินาทีนั้นเองเด็กไทยเสิร์ฟลูกที่ทั้งแรงทั้งแม่นยำพุ่งเข้ามุมอย่างหมดจด ทำเอานักปิงปองจีนรับไม่ทันและเซตแรกตกเป็นของไทยแบบสะเทือนอารมณ์ทั้งสนาม ช็อตนั้นเองที่กล้องจับภาพไปยังโค้ชทีมจีน ซึ่งมีสีหน้าเริ่มเครียดอย่างเห็นได้ชัด นี่ไม่ใช่เรื่องปกติเพราะจีนไม่เคยเสียเซตให้ทีมที่ไม่ได้อยู่ในท็อปของโลกง่ายๆเช่นนี้การที่เด็กไทยสามารถรุกรับได้ดีขนาดนั้นเป็นสิ่งที่แม้แต่นักข่าวจีนยังต้องยอมรับว่าไทยเตรียมตัวมาดีจริงดีจริง เข้าสู่เซตสองจีนออกมาในสภาพกดดันแบบเห็นได้ชัด พวกเขาพยายามเร่งเกมบุกหนักกว่าเดิมแต่ไทยกลับอ่านเกมออกทุกจังหวะ ลูกสวนกลับของไทยกลายเป็นจุดที่จีนเริ่มเสียความมั่นใจ แม้จะมีช่วงหนึ่งที่จีนขึ้นนำแต่ไทยก็ไล่ตามทันอย่างเหลือเชื่อ จังหวะที่ไทยตีโต้สามครั้งติดแล้วลูกสุดท้ายปล่อยสปินย้อยลงบนเส้นแบบเฉียบคม ทำให้ทั้งสนามถึงขั้นลุกขึ้นปรบมือ จากนั้นโมเมนตัมทั้งสนามเหมือนเทมาทางไทยทั้งหมด แม้จีนจะพยายามฮึดสู้อีกครั้งแต่แต้มสุดท้ายของเซตสองเด็กไทยกลับตบลูกเด้งเร็วเข้าเส้นแบบงดงามชนิดที่เรตติ้งถ่ายทอดสดพุ่งขึ้นทันที ช็อตนั้นเองที่แฟนจีนหลายคนเริ่มแสดงความประหลาดใจแบบเปิดเผยในโซเชียล เพราะจีนไม่เคยเจอทีมเยาวชนที่ใจใหญ่และเทคนิคดีขนาดนี้ มาถึงเซตสามที่เต็มไปด้วยแรงกดดันสูงสุด จีนแทบจะเล่นแบบไม่มีที่ให้เสี่ยงอีกต่อไป แต่ไทยกลับเล่นอย่างเป็นธรรมชาติและมั่นใจ ส่วนหนึ่งเพราะพวกเขารู้ว่าหากปิดเกมนี้ได้ ก็จะจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ปิงปองไทยทันที จีนพยายามทุ่มทุกอย่างลงบนโต๊ะลูกสปินหนักการหมุนข้อมือการตบเร็วทั้งหมดถูกปล่อยออกมาดั่งพายุแต่ไทยยังยืนหยัดได้อย่างเหลือเชื่อ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นักกีฬาไทยเก็บสามแต้มติดจนแฟนต่างชาติในสนามลุกขึ้นยืนส่งเสียงให้กำลังใจแทนจีนด้วยซ้ำ เพราะพวกเขารู้ว่ากำลังดูดาวดวงใหม่ของโลกกำลังแจ้งเกิดต่อหน้าต่อตา แต้มสุดท้ายขององค์การแข่งขันครั้งนี้กลายเป็นภาพจำของผู้ชมทั่วโลกไทยเสิร์ฟเปิดเกมอย่างเฉียบคมจีนรับได้แล้วสวนกลับเต็มแรงแต่ไทยวิ่งเข้าหาลูกพร้อมตีหยอดเบาๆให้ลูกตกใกล้เน็ตแบบที่จีนทำอะไรไม่ทัน เสียงดังสนั่นทั้งสนามตามมาทันที ผู้บรรยายถึงกับตะโกนว่า Thailand make history เมื่อการแข่งขันจบลงสื่อจีนเริ่มรายงานทันทีว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ทำให้จีนต้องกลับไปทบทวนระบบเยาวชนใหม่ในขณะที่ชาวจีนในโลกออนไลน์เต็มไปด้วยความตกใจ หลายคนยอมรับตรงๆว่าไม่คิดว่าไทยจะมีศักยภาพสูงขนาดนี้ บางคนบอกว่าเด็กไทยนิ่งกว่าที่คิด พวกเขาฉลาดในการอ่านเกม บางคนถึงขั้นระบุว่าหากไทยรักษามาตรฐานนี้ต่อไปอีกไม่นานอาจกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของจีนในระดับโลก คอมเมนต์อื่นๆจากชาวจีนยังมีความรู้สึกหลากหลายปนกันไปบางคนสรรเสริญไทยว่าเป็นทีมที่เล่นอย่างมีวินัยและสมควรชนะ บางคนก็แสดงความไม่อยากเชื่อว่าจีนซึ่งเป็นมหาอำนาจที่แทบไม่มีใครโค่นได้ง่ายๆ กลับพ่ายแพ้แบบไร้ข้อกังขาในวันนี้ ด้านแฟนไทยเองต่างตื้นตันกับความสำเร็จครั้งนี้ เพราะการเอาชนะจีนได้ถือว่าเป็นเหมือนการก้าวข้ามภูเขาลูกใหญ่ที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆ แต่เด็กไทยกลับทำให้มันเป็นจริงด้วยความมุ่งมั่น ความพยายามและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้แม้แต่นาทีเดียว หลังเกมมีการเผยภาพเบื้องหลังของนักกีฬาไทยที่กอดกันทั้งน้ำตา โค้ชเองก็ดูภูมิใจจนพูดอะไรไม่ออก เพราะนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางการแข่งขัน แต่มันคือประกาศว่าไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ความเป็นทีมชั้นนำของโลกในสนามปิงปอง ไม่ใช่แค่ภูมิภาคเอเชียอีกต่อไป หลายสื่อใหญ่เริ่มให้ความสนใจนักกีฬาไทย โดยเฉพาะความเร็วมือและความนิ่งทางจิตใจที่โดดเด่นกว่านักกีฬาหลายชาติ บางสำนักถึงขั้นเปรียบเทียบว่ารุ่นเยาวชนไทยชุดนี้มีศักยภาพไม่ต่างจากจีนเมื่อหลายสิบปีก่อนตอนที่พวกเขายึดโลกปิงปองเป็นของตัวเอง กระทั่งในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปจังหวะสำคัญที่ไทยพลิกสถานการณ์หลายครั้ง จนเกิดแฮชแท็กที่แปลเป็นไทยได้ว่า ปิงปองไทยมาแรง ติดเทรนด์ในหลายประเทศเอเชียทั้งอินเดียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและเวียดนามต่างให้ความสนใจว่าไทยมีระบบการพัฒนาอย่างไรจนสามารถก้าวมาถึงจุดนี้ได้ในเวลาไม่นาน แต่สิ่งที่ชาวจีนพูดมากที่สุดคือ ไทยเล่นด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าจีนในวันนี้ ซึ่งถือเป็นคำชื่นชมที่แฟนจีนไม่ค่อยให้ใครบ่อยนัก โดยเฉพาะในกีฬาที่จีนครองความเป็นหนึ่งมาอย่างยาวนาน เมื่อทุกอย่างสงบลงและผลการแข่งขันเป็นที่ยืนยัน ทีมไทยจึงถูกสื่อจากทั่วโลกเชิญไปสัมภาษณ์ เด็กไทยให้สัมภาษณ์ว่า เรามาเล่นด้วยหัวใจไม่คิดว่าจะล้มจีนได้แต่เราก็เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเราไม่กลัว ประโยคนั้นกลายเป็นคำพูดที่สื่อต่างชาติหยิบไปนำเสนอและได้รับการแชร์อย่างกว้างขวาง เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จของไทยไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากความมุ่งมั่นและการเตรียมตัวอย่างดี ชัยชนะครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวกีฬา แต่เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั้งประเทศ ทำให้หลายคนอยากลุกขึ้นมาเล่นกีฬา ฝึกฝนตัวเองและเชื่อว่าคนไทยก็สามารถก้าวข้ามยักษ์ใหญ่ของโลกได้ ไม่ว่าจะในสนามกีฬาไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วชาวจีนจำนวนไม่น้อยแม้จะรู้สึกผิดหวัง แต่ก็ยอมรับอย่างสุภาพว่าทีมไทยสมควรได้รับตำแหน่งแชมป์ในปีนี้อย่างแท้จริง หลายคอมเมนต์ระบุว่านี่เป็นสัญญาณว่าปิงปองโลกกำลังเปลี่ยนไป บางก็พูดว่าจีนต้องยอมรับว่าคู่แข่งยุคใหม่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และไทยคือหนึ่งในนั้น สำหรับแฟนไทยทุกคนต่างยืนหยัดส่งแรงเชียร์ให้ทีมชาติไทยเดินหน้าต่อไป และหวังว่าอนาคตอันใกล้พวกเขาจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้อีกครั้งในเวทีระดับโลก เพราะวันนี้เด็กไทยได้พิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นแล้วว่า ความตั้งใจและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้สามารถเขียนตำนานได้จริงๆ และนี่คือวันที่โลกต้องจำว่า ปิงปองไทยล้มจีนผงาดเป็นแชมป์เยาวชนโลก วันที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือการประกาศตัวของประเทศไทยบนแผนที่วงการปิงปองโลกอย่างเต็มภาคภูมิ